บทที่ 1017 ในตอนเช้ามีลมพัดเบาๆและสนามหญ้าก็อบอวลไปด้วยกลิ่นหอมอันแรงกล้าของดอกหมื่นลี้ ฮัวเหมยเดินเข้าไปในบ้านมองไปที่ไปหุ้ยและหลี่หลีในห้องด้านนอก จากนั้นก้าวไปข้างหน้าและถามด้วยเสียงเบา ไปหุ้ยให้ยกอาหารเช้ามาเลยไหม ไปหุ้ยเหลือบมองไปในทิศทางของม่านประตูแล้วพูดว่า อย่าเพิ่งฉันขอไปอุ่นอาหารในครัวก่อนแล้วกัน หลี่หลีพูดอย่างสุภาพมากขึ้น ซื่อจื่อช่างปรีชาสามารถ เราคงไม่ต้องอยู่รอหรอก สาวใช้ทั้งสองคนที่อยู่เคียงข้างอดไม่ได้ที่จะหัวเราะแต่ก็ไม่กล้าหัวเราะดัง จึงได้แต่ใช้ผ้าเช็ดหน้าปิดปากแล้วพยายามกลั้นไว้ ฮัวเหมยออกไปอย่างเงียบๆอีกครั้ง ในห้องด้านในเสี่ยวยี่ซึ่งมีจิตใจเบิกบานหยิบดินสอเขียนคิ้วแล้วถาม ด้วยเสียงหวาน พระชายาฉันไม่รู้ว่าวันนี้คุณอยากให้บ่าวเขียนคิ้วแบบไหนให้คุณ หนานกงเย่กลั้นยิ้มและถามอย่างจริงจัง ยี่เอ๋อคุณรู้จักคิ้วแบบไหนบ้าง เยอะมาก เซียวยี่พูดต่อด้วยเสียงผู้หญิงอย่างโอ้อวด คิ้วฤดูใบไม้ร่วงคิ้วหยกขนนกคิ้วใบสนคิ้วเสี้ยวคิ้วโค้งน้ำ ทั้งหมดไม่มีปัญหา หนานกงเย่ดูครุ่นคิดแล้วพูดว่า งั้นก็แบบหลิวเย่เหมยแล้วกัน เซียวยี่ดูผิดหวังเล็กน้อยราวกับจะบอกว่ามันง่ายเกินไป แต่เขาก็ทำอย่างเชื่อฟัง ไม่จำเป็นต้องพูดว่าการวาดของเขาดีจริงๆหนานกงเย่ดูตัวเองในกระจก วันนี้การถักเปียบนผมของเธอก็ทำโดยเซียวยี่ และมันก็ดูดี เซียวยี่ภูมิใจมากจนเชิดคางของเขาขึ้นสูง และเขาก็กลับมาพูดต่อว่า เป็นยังไงบ้างซื่อจือคนนี้มีประโยชน์มากกว่าไปหุ้ยและหลีหลีหรือเปล่า หนานกงเย่เกือบจะขบขันอีกครั้งและถามอย่างไม่เป็นทางการว่า คุณเรียนรู้สิ่งนี้จากใคร เป็นไปได้ไหมที่ฉันมีพรสวรรค์มาตั้งแต่เกิด เซียวยี่ยังคงโกหกในตอนแรก แต่ในที่สุดเขาก็บอกความจริงภายใต้ดวงตาที่ยิ้มแย้มของหนานกงเย่ ฉันเคยเดิมพันกับเฉินชูอิงมาก่อน เราสองคนไปโรงละครเพื่อเรียนการละครด้วยกันสัก 2-3 วัน และเราก็เรียนรู้เรื่องนี้ คุณสามารถเดิมพันเรื่องแบบนี้ได้ด้วย หน้าผากของหนานกงเย่กระตุก ไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาจะเคยเรียนรู้เรื่องการแสดงละครมาก่อน แล้วใครชนะล่ะ หนานกงเย่ถามอีกครั้ง เซียวยี่ยืดหน้าอก แน่นอนฉันเอง ขณะที่เขาพูดเขาก็เสนอแนะอย่างมีวิจารณญาณว่า ครั้งหน้าฉันจะร้องเพลงละครให้เธอฟังดีไหม ในเมื่อเขาต้องการจะร้องเพลงเล่นละคร เขาต้องเตรียมเสื้อผ้าดีๆ เมื่อเห็นแววตาของเซียวยี่ที่ส่องประกาย หนานกงเย่ก็รู้ว่าเขารู้สึกมีกำลังใจอีกครั้ง และเห็นด้วยด้วยรอยยิ้ม ดวงตาของเซียวยี่เป็นประกายมากขึ้น และเขาแทบรอไม่ไหวที่จะไปตอนนี้ หนานกงเย่รีบลุกขึ้นเปลี่ยนเรื่อง อายี่ฉันหิวแล้วไปทานอาหารเช้ากันเร็ว ลีหลีผู้มีหูแหลมคมได้ยินความเคลื่อนไหวในห้องด้านใน จึงพยักหน้าให้สาวใช้ตัวน้อย สาวใช้จึงรีบวิ่งไปที่ห้องครัว ในที่สุดอาหารเช้าที่อุ่นบนเตาหลายครั้งก็พร้อมยกมาแล้ว อย่างไรก็ตามอาหารเช้านี้ถูกกำหนดให้เต็มไปด้วยการพลิกผัน หนานกงเย่เพิ่งกินข้าวต้มไปเพียงครึ่งชาม เมื่อเธอได้ยินข่าวจากสาวใช้ว่าคุณหนูฟู่หลิวมาที่นี่ หนานกงเย่เช็ดมุมปากของเธอด้วยผ้าเช็ดหน้า และกำลังจะลุกขึ้นเพื่อไปต้อนรับเธอ เมื่อเธอได้ยินเสียงที่คุ้นเคยของฟู่หยุนหยานดังมาจากนอกบ้าน อาเย่ อาเย่ น้ำเสียงเธอเผยให้เห็นความวิตกกังวลอย่างสุดซึ้ง หนานกงเย่มีลางสังหรณ์ที่คลุมเครือในใจ ชั่วครู่ต่อมา เธอเห็นฟู่หยุนหยานวิ่งเข้ามาราวกับลมกระโชกแรง ด้วยความกังวลบนใบหน้าเล็กๆที่มักจะร่าเริงของเธอ หนานกงเย่ไม่ค่อยเห็นฟู่หยุนหยานเป็นเช่นนี้ และเธอก็รู้สึกหนาวในใจรีบก้าวไปข้างหน้าและจับมือของเธอ หลิวเนียงเกิดอะไรขึ้น อาเย่โปรดตามฉันกลับไปที่เมืองหลวง ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาแม้แต่เสียงของเธอก็สะอื้น เมื่อกี้มีข่าวจากเมืองหลวงว่าท่านย่าถูกลอบสังหาร ฟู่หยุนหยานดูตกใจมากเธอพูดว่า คนที่มารายงานบอกว่าอวัยวะสำคัญของท่านย่าได้รับบาดเจ็บและเธอก็มีเลือดเยอะมาก และเธอหมดสติมาหลายชั่วโมงแล้ว หมอหลวงบอกว่าต่อไปคือรอดูว่าท่านย่าจะตื่นหรือไม่ เธอจับมือหนานกงเย่โดยไม่รู้ตัวไม่กล้าคิดอีกต่อไป ตั้งแต่วัยเด็กหยงหยางเป็นคนที่ได้รับความเคารพชื่นชมและใกล้ชิดที่สุดของฟู่หยุนหยาน มากกว่านางฟู่เสียอีก ม่านตาของหนานกงเย่หดตัวลงอย่างกระทันหัน และครู่หนึ่งจิตใจของเธอเกือบจะว่างเปล่าแต่เธอก็สงบลงทันที และหันไปมองเซียวยี่และพูดอย่างเด็ดขาด หลิวเนียง อายี่และฉันจะติดตามคุณกลับไปเมืองหลวง หลีหลีไปเตรียมมาให้พร้อม มุมปากของเซียวยี่ที่มักจะยกขึ้นเล็กน้อยกลายเป็นเส้นตรง ขับพระชายา หลังจากที่หลีหลีรับคำสั่งเธอก็ลงไปเตรียมตัวทันที สถานการณ์เป็นเรื่องเร่งด่วน ดังนั้นเซียวยี่และหนานกงเย่จึงไม่สนใจเรื่องการทำความสะอาด พวกเขาเพียงแค่พูดกับไปหุ้ยเพียงไม่กี่คำ จากนั้นจึงรีบติดตามฟู่หยุนหยานออกไป พวกเขาไปรายงานตัวต่อองค์จักรพรรดิก่อน หลังจากดื่มชาแล้ว ม้าที่แข็งแกร่งหลายตัวก็ควบม้าออกมาจากพระราชวังหญิงหลาน เพื่อที่จะรีบเร่งไปตามถนน แม้แต่หนานกงเย่ก็ขี่ม้า หนานกงเย่รู้สึกว่าลมฤดูใบร่วงที่เย็นสบายนั้นเหมือนกับมีดที่เฉือนผิวหนังที่อ่อนโยนของเธอ พวกเขาก็ไม่สามารถระงับความกลัวและความเจ็บปวดในใจได้ สำหรับหนานกงเย่แล้ว หยงหยางก็เป็นคนพิเศษเช่นกัน หนานกงเย่ถือว่าหยงหยางเป็นย่าของเธอและเซียวยี่ หนานกงเย่ก็อดไม่ได้ที่จะมองเซียวยี่ที่อยู่ข้างๆเธอ และเห็นว่าใบหน้าของเขาก็ไม่ค่อยดี รู้ดีว่าตอนนี้เขาคงรู้สึกไม่สบายใจ เธอบอกตัวเองในใจว่าท่านย่าหยงหยางจะต้อ สบายดี แต่ในความเป็นจริงไม่มีความแน่นอนเลย ในเวลานี้ชาติที่แล้วหยงหยางได้เสียชีวิตไปแล้วเนื่องจากสารพิษในร่างกายของเธอ ทุกคนรีบไปจนสุดทางจนมาถึงเมืองหลวง พวกเขาขี่ม้าข้ามถนนสายหลักของเมืองหลวง และมุ่งหน้าไปยังคฤหาสน์ของเจ้าหญิงหยาง เจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกได้ยินเสียงฝีเท้าม้ามาแต่ไกล เมื่อเขาเห็นว่าคุณหนูในคฤหาสน์กลับมาแล้ว เขาก็เปิดประตูมุมโดยเร็วที่สุดและยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่คฤหาสน์ หลังจากลงจากม้าพวกเขาก็รีบไปที่ห้องโถงวูฟู่ของหยงหยางโดยไม่หยุด ท่านย่า ท่านย่า ฟู่หยุนหยานตะโกนด้วยความตื่นตระหนกขณะที่เดินเข้าไปในห้องด้านใน ห้องก็ดูแออัดเล็กน้อยเนื่องจากการมาถึงของคนสี่คน ฟู่หยุนหยานมองหยงหยางบนเตียงอย่างกังวล และเห็นว่าใบหน้าของเธอซีดจนไม่มีเลือด และริมฝีปากของเธอก็แห้งมาก ราวกับว่าเธอมีอายุมากกว่า10 ปีในพริบตาเดียว ฟู่หยุนหยานกัดริมฝีปากของเธอ และน้ำตาก็ปรากฏขึ้นในดวงตาเธออีกครั้ง หลิวเนียงอาเหอ นางฟู่ได้รับข่าวแล้ว ดังนั้นเธอจึงไม่แปลกใจที่เห็นฟู่หยุนหยานและฟู่หยุนเหอกลับมา ในห้องด้านในนอกจากนางฟู่และนายฟู่แล้ว ยังมีอีกคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างเตียงของหยงหยาง เขาสวมชุดสีเทาเรียบง่ายและมีแผ่นหลังบาง เมื่อมองไปที่ด้านหลังของอีกฝ่าย หนานกงเย่ก็โพล่งออกมา ท่านตา อีกฝ่ายหันกลับมามองที่หนานกงเย่เธอก็ใบหน้าที่คุ้นเคยและดวงตาที่ดูชัดเจนและฉลาด เขาคือหลินจิงเฉิน เซียวยี่และหนานกงเย่ทักทายเคารพอย่างรวดเร็ว เย่เอ๋อ อายี่ หลินจิงเฉินพูดด้วยรอยยิ้ม ทันทีที่เธอเห็นหลินจิงเฉินหนานกงเย่ก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก เมื่อตาของเธออยู่ที่นี่ ท่านย่าหยงหยางจะสบายดี หลังจากที่หนานกงเย่และเซียวยี่ทักทายหลินจิงเฉิน ฟู่หยุนหยานก็ถามอย่างกระตือรือร้น ท่านตา ตอนนี้ท่านย่าเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่ฟู่หยุนหยานและหนานกงซินได้ตัดสินการแต่งงานกันแล้ว หนานกงซินก็เคยพาฟู่หยุนหยานไปพบหลินจิงเฉินแล้ว ฟู่หยุนหยานจึงเรียกเขาว่าท่านตาโดยตรง ก่อนที่ลูกสาวจะผ่านประตูบ้านหนานกงเข้าไป เธอก็เรียกว่าท่านตาแล้ว นางฟู่ถอนหายใจ แต่นี่เป็นช่วงเวลาพิเศษและเธอไม่มีความตั้งใจที่จะโต้เถียงกับฟู่หยุนหยานจริงๆหลินจิงเฉินมองดูหลานสะใภ้ในอนาคตด้วยท่าทีจริงใจ ถึงแม้ท่านย่าของคุณจะยังไม่รู้สึกตัว แต่เธอก็พ้นจากอันตรายแล้ว ตาคาดว่าเธอน่าจะสามารถตื่นได้ภายในเวลาไม่ถึง1 ชั่วโมง หรืออย่างช้าที่สุดคือพรุ่งนี้ ฟู่หยุนหยานถอนหายใจด้วยความโล่งอก เธอถอนหายใจและกล่าวขอบคุณ ขอบคุณท่านตาที่ช่วยท่านย่าของหลาน พวกเขาทั้งหมดก็เหมือนครอบครัวของตาเช่นกัน หลินจิงเฉินยิ้มลึกยิ่งขึ้น ใบหน้าสวยของฟู่หยุนหยานเปลี่ยนเป็นสีแดง และเธอก็นั่งลงข้างเตียงของหยงหยางและจับมือเธอ หนานกงเย่กำลังจะถามว่าทำไมหลินจิงเฉินถึงมาที่นี่ได้ เมื่อเธอได้ยินเสียงที่คุ้นเคยดังมาจากด้านหลัง น้องสาวหลิวเนียงคุณกลับมาแล้ว หนานกงเย่หันกลับมาและเห็นหนานกงซินถือชามมีควันสีขาวเข้าไปในห้องด้านใน และกลิ่นยาอันแรงก็กระทบใบหน้าของเธอ เห็นได้ชัดว่าเขาเพิ่งไปต้มยามา ไม่เพียงแต่หนานกงเย่เท่านั้นที่คิดถึงเรื่องนี้ ฟู่หยุนเหอและฟู่หยุนหยานก็เข้าใจแล้วว่าเป็นหนานกงซินที่รีบเชิญหลินจิงเฉินมาช่วยเหลือ หลังจากทราบอุบัติเหตุของท่านย่าหยงหยาง พวกเขาต่างมองดูหนานกงซินด้วยความขอบคุณ ในบรรดาผู้คนในห้องนี้ นางฟู่อาจมีความรู้สึกที่ซับซ้อนที่สุด เมื่อนึกถึงว่าเธอเคยไม่ชอบหนานกงซินเธอจึงรู้สึกละอายใจ ท่านแม่และหลิวเนียงพูดถูก อาซินเป็นเด็กดีจริงๆ หลังจากนั้นฟู่หยุนหยานและหนานกงซินก็อยู่ในห้องชั้นในเพื่อให้ยาหยงหยาง ในขณะที่คนอื่นๆก็ถอยออกมาชั่วคราว หนานกงเย่และหลินจิงเฉินพูดคุยเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของหยงหยาง ยาที่ต้องให้และแผนการรักษาและอื่นๆ ในขณะที่เซียวยี่และนายฟู่ออกจากห้องโถงใหญ่ ท่านลุงฟู่คุณรู้ไหมว่าคนที่ลอบสังหารท่านย่าหยงหยางคือใคร เซียวยี่ถามด้วยน้ำเสียงทุ้มลึก พร้อมร่องรอยของความโกรธแค้นที่แวบขึ้นมาในดวงตาของเขา นายฟู่ส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ ปลายเดือนที่แล้วเป็นวันเกิดน้องสาวของฉัน เนื่องจากทุกวันนี้แม่ของฉันจะไปที่หลุมศพน้องสาวของฉันคนเดียวทุกเช้า เพื่อไปสักการะและกลับมาในตอนเย็น เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ รอจนมืดแล้วท่านแม่ก็ยังไม่กลับมา เหล่าคนรับใช้จึงไปตามหาเธอ แต่ไม่คิดว่าจะพบเธอล้มลงหน้าสุสาน แต่พวกเขาไม่เห็นคนร้าย และพวกเขาไม่ได้ทิ้งเบาะแสที่เป็นประโยชน์ใดๆไว้ เซียวยี่ขมวดคิ้วและครุ่นคิด ในเวลานี้สาวใช้วิ่งเข้ามาอย่างเร่งรีบและทำความเคารพ นายท่าน มีคนต้องการพบนายท่าน และบอกว่าพวกเขามาที่นี่คารวะญาติของตน มาคารวะหรือนายฟู่ตกใจ ปฏิกิริยาแรกของเขาคือญาติห่างๆของตระกูลฟู่มาขอความช่วยเหลือ เขาพยักหน้าแล้วพูดว่า ให้ใครสักคนไปต้อนรับเขาที่ห้องโถงใหญ่ก่อน แล้วฉันจะไปพบเขา ขณะท่านสาวใช้รับคำและถอยออกไป นายฟู่มองเซียวยี่อย่างขอโทษและกำลังจะพูด แต่เซียวยี่ก็อยู่ข้างหน้าเขาแล้วพูดว่า ท่านลุงฟู่ไม่จำเป็นต้องสุภาพกับหลานชาย หากคุณมีธุระเชิญได้เลย นายฟู่พยักหน้าแล้วเดินเข้าไปในห้องโถงใหญ่ของลานด้านนอก เขาเห็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งในชุดสีเขียวอายุประมาณ14หรือ15ปีนั่งอยู่บนเก้าอี้ เขามีใบหน้าหล่อเหลาและสง่างาม เมื่อเห็นเขานายฟู่รู้สึกเหมือนเคยเห็นเขามาก่อน ทันทีที่ชายหนุ่มเห็นนายฟู่เข้ามาในห้องโถง เขาก็ยืนขึ้นและโค้งคำนับอย่างสุภาพ ผู้เยาว์คารวะท่านฟู่ คุณชายไม่ต้องสุภาพมาก ชายหนุ่มขอบคุณเขาอีกครั้ง หลังจากที่อาจารย์ฟู่นั่งลงบนเก้าอี้หลัก แล้วเขาก็ถามว่า ไม่ทราบว่าคุณชายนามสกุลอะไรหรือ นามสกุลของผู้เยาว์คือเวิร์น ชายหนุ่มพูดอย่างอบอุ่น ดวงตาของนายฟู่หดตัวลงเล็กน้อย เวิร์นดูเหมือนเป็นเพียงนามสกุลธรรมดา แต่มีความหมายที่แตกต่างไปในคฤหาสน์ของเจ้าหญิงหยงหยาง เป็นไปได้ไหมว่า นายฟู่ไม่กล้าคิดต่อและพยายามสงบสติอารมณ์ ที่แท้เป็นคุณชายเวิร์น ท่านฟู่แม่ของผู้เยาว์เสียชีวิตไปเมื่อปีที่แล้ว ก่อนที่เธอจะจากไป เธอได้มอบจี้หยกให้ผู้เยาว์เป็นการส่วนตัว บอกว่าเธอไม่ใช่มารดาผู้ให้กำเนิด และจี้หยกนี้ถูกทิ้งไว้ให้โดยมารดาผู้ให้กำเนิดของผู้เยาว์ เธอพลัดพรากจากญาติของเธอเมื่อตอนที่เธอยังเด็ก และเหลือเพียงจี้หยกนี้บนร่างกายของเธอ หลังจากที่รุ่นเยาว์ฝังแม่บุญธรรมแล้ว ก็เดินทางจากหวยเป่ยไปยังเมืองหลวง เพื่อค้นหาเบาะแสเกี่ยวกับครอบครัวของมารดาผู้ให้กำเนิด หลังจากพยายามอย่างหนักก็พบว่ามีอะไรอยู่บนจี้หยกนี้ เป็นตราประทับของคฤหาสน์เจ้าหญิงหยาง ชายหนุ่มพูดพร้อมหยิบจี้หยกจากแขนเสื้อของเขา ยืนขึ้นแล้วยื่นให้เด็กชายที่อยู่ข้างๆอาจารย์ฟู่ ขอท่านฟู่โปรดตรวจดู หลังจากที่เด็กชายหยิบจี้หยกแล้วเขาก็ยื่นให้นายฟู่ นายฟู่เพียงแค่เหลือบมอง จากนั้นสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไป เขาแทบรอไม่ไหวที่จะหยิบจี้หยกมาพิจารณา มันเป็นจี้หยกรูปผีเสื้อครึ่งตัว เขายังมีจี้หยกชนิดนี้อยู่ในมือของเขาอีกด้วย และอีกชิ้นก็อยู่ในมือของน้องสาวของเขาที่หายไป ภาพแกะสลักบนจี้หยกเป็นผลงานของผู้ใต้บังคับบัญชาของหยงหยางในตอนนั้น สัญลักษณ์ของกองทัพขนนกแดง มือของนายฟู่สั่นเล็กน้อยและเขาก็รีบสั่งเด็กชาย เสี่ยวหลัวไปเอากล่องไม้ในห้องของฉันมา เสี่ยวหลัวหยิบกล่องไม้มาอย่างรวดเร็วและกลับไปที่ห้องโถงหลัก ยื่นให้นายฟู่ด้วยความเคารพ อาจารย์ฟู่เปิดกล่องด้วยนิ้วที่สั่นเล็กน้อยและหยิบจี้หยกผีเสื้อครึ่งตัวออกมาอีกอัน เขาหายใจเข้าลึกๆแล้ววางจี้หยกทั้งสองเข้าด้วยกันด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ไร้รอยต่อ อาจารย์ฟู่ก็รู้สึกปั่นป่วนในใจของเขา จี้หยกที่ชายหนุ่มส่งมานั้นเป็นจี้หยกที่น้องสาวของเขาใส่ตอนที่เธอหายตัวไปอย่างแน่นอน ตามที่ชายหนุ่มพูด เขาเป็นบุตรชายของเธออย่างนั้นหรือ นายฟู่มองดูชายหนุ่มอย่างรอบคอบ ใบหน้าที่หล่อเหลาของเขา ยิ่งมองเขามากเท่าไรก็ยิ่งรู้สึกว่าหน้าตาของเขาดูคล้ายกับพ่อที่เสียชีวิตไปเล็กน้อย นายฟู่จับจี้หยกไว้แน่นแล้วพูดกับชายหนุ่มชื่อเวิร์นอย่างใจเย็น ไม่ทราบว่าหลานชายชื่ออะไร เมื่อเขาเปลี่ยนการเรียกเป็นหลานชาย ก็เท่ากับเขาก็ยอมรับตัวตนของชายหนุ่มแล้ว มีแสงแวววาวในดวงตาของชายหนุ่มชื่อเวิร์น และเขาก็โค้งคำนับอย่างรวดเร็วแล้วตอบว่า ชื่อของผู้เยาว์คนนี้มีเพียงตัวอักษรเดียวคือ หยู เท่านั้น นายฟู่พยักหน้า แม่ของฉันต้องเห็นจี้หยกนี้ก่อนเธอจึงสามารถยืนยันได้ อย่างไรก็ตามแม่ของฉันยังไม่สบายอยู่ ฉันจะบอกท่านแม่เมื่อเธอหายดี ถ้าหลานชายเวิร์นไม่ว่าอะไรก็มาพักที่บ้านเราสัก 2-3 วันเถอะ ขอบคุณท่านลุงฟู่ ชายหนุ่มเวิร์นหยูลุกขึ้นยืนและพูดอย่างเขินอาย ท่านลุงฟู่คืนจี้หยกให้หลานชายได้ไหม ย่อมได้แน่นอน นายฟู่พยักหน้าและให้เสี่ยวหลัวคืนจี้หยกของเวินหยูให้เขา จากนั้นสั่งให้เสี่ยวหลัวพาใครสักคนพาเวินหยูไปพักผ่อน เมื่อมองดูร่างที่จากไปของเวินหยู หัวใจของนายฟู่ก็สงบลงไม่ได้เป็นเวลานาน เดิมทีเขาคิดว่าการตายของน้องสาวจะทำให้ปมในหัวใจของแม่จะไม่ได้รับการแก้ไข แต่เขาไม่ได้คาดหวังว่าสายเลือดของน้องสาวจะยังคงอยู่ หากเรื่องนี้เป็นจริงถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับท่านแม่และคนทั้งบ้าน ตอนนี้เขาแค่หวังว่าท่านแม่จะตื่นเร็วๆนี้ นายฟู่สงบลงและรีบไปที่ห้องโถงวูฟู่อีกครั้ง ทันทีที่เขาเข้าไปในห้องโถงหลัก นายฟู่ก็ได้ยินเสียงตะโกนอย่างตื่นเต้นจากห้องด้านใน ท่านย่าคุณตื่นแล้ว ตามด้วยเสียงของผู้คนที่เต็มไปด้วยความสุข เยี่ยมมาก ท่านย่าหยงหยางคุณเป็นอย่างไรบ้าง ฝ่าบาททรงตื่นแล้วไม่นานก็เงียบลงอีกครั้ง นายฟู่ก็เดินเข้าไปในห้องชั้นอย่างกังวล เห็นหลินจิงเฉินนั่งอยู่บนเตียงข้างเตียงเพื่อตรวจวัดชีพจรของหยงหยาง หยงหยางที่นอนอยู่บนเตียงลืมตาขึ้นมา แต่ใบหน้าของเธอยังไม่มีสีเลือดและดูอ่อนแอมาก ในขณะนี้สายตาของทุกคนจับจ้องไปที่หยงหยางและหลินจิงเฉิน จนกระทั่งหลินจิงเฉินยกมือขึ้นและลุกขึ้นยืน ฝ่าบาทสบายดีขั้นต่อไปคือการรักษาสุขภาพ ฉันจะสั่งยาให้ใหม่และวันพรุ่งนี้จะมาตรวจชีพจรของฝ่าบาทอีกครั้ง ทุกคนถอนหายใจยาวด้วยความโล่งอก ฟู่หยุนหยานอยู่ในห้องกับหยงหยาง ในขณะที่คนอื่นๆไปส่งหลินจิงเฉินไปที่ประตูที่สองด้วยตัวเอง หนานกงเย่กล่าวคำอำลากับหลินจิงเฉินอย่างไม่เต็มใจ และเฝ้าดูหนานกงซินและหลินจิงเฉินจากไป จากนั้นเซียวยี่พูดกับฟู่หยุนเหอ เซียวเหอจือพี่สะใภ้และฉันจะกลับไปที่วังหญิงหลานก่อน คุณอยู่ที่นี่และดูแลท่านย่าหยงหยางอย่างดี ฟู่หยุนเหอพยักหน้าอย่างแรงพร้อมร่องรอยของความกลัวยังคงอยู่ในดวงตาที่สดใสของเขา โชคดีที่ท่านย่าสบายดี เซียวยี่ หนานกงเย่และกลุ่มของพวกเขาขี่ม้าและรีบกลับไปที่พระราชวังหญิงหลานโดยไม่หยุด ด้วยใบหน้าของเซียวยี่ พวกเขาผ่านทหารองครักษ์ที่เฝ้าประตูเข้าไปในพระราชวังได้อย่างง่ายดาย พระราชวังดูเงียบสงบ แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าจักรพรรดิไปนอนแล้วหรือยัง แต่เซียวยี่ก็ยังต้องไปเฝ้าจักรพรรดิทันทีเพื่อรายงานสถานการณ์ของหยงหยาง เขาขอให้หนานกงเย่ที่เหนื่อยล้ามาทั้งวันให้กลับไปที่จิงอยู่ใจเพื่อพักผ่อนก่อน ขณะที่เขารีบไปที่ศาลาฝูโช ในศาลาฝูโชแสงไฟสว่างไสวและจักรพรรดิไม่ได้นอนหลับ เมื่อมหาดเล็กได้ยินว่าเซียวยี่กำลังมา เขาก็รีบออกมาทักทายเขาด้วยความโล่งใจ ซื่อจือในที่สุดท่านก็กลับมาแล้ว องค์จักรพรรดิยังคงรอท่านอยู่ในห้องศึกษา มหาดเล็กนำเขาเข้ามาในห้องทำงาน และจักรพรรดิก็พูดเมื่อเห็นเซียวยี่โดยไม่รอให้เขาทักทาย เขาถามอย่างกังวล อายี่ท่านอาหยงหยางเป็นยังไงบ้าง เซียวยี่โค้งคำนับแล้วตอบว่า เสด็จลุงท่านย่าหยงหยางตื่นแล้ว จากนั้นเขาก็กล่าวถึงผลการวินิจฉัยและการรักษาของหลินจิงเฉิน โดยการรายงานสั้นๆต่อองค์จักรพรรดิ ในที่สุดจักรพรรดิก็คิ้วผ่อนคลายลง และเขาก็ถามรายละเอียดเกี่ยวกับการลอบสังหารหยงหยาง เซียวยี่บอกทุกสิ่งที่เขารู้ ในเวลานี้มหาดเล็กหนุ่มมารายงานว่าผู้บัญชาการจิงเจ้ามาที่นี่ ผู้บัญชาการจิงเจ้าเดินเข้ามาอย่างรีบร้อน แม้ว่าเขาจะพยายามรักษากิริยา แต่เขาก็ยังไม่สามารถซ่อนความซีดเซียวและความเหนื่อยของเขาได้ นอกจากนี้ทันทีที่เขาหลับไป เขาก็ถูกเรียกตัวจากเมืองหลวงมายังพระราชวังหญิงหลานในชั่วข้ามคืน ผู้บัญชาการจิงเจ้ายืนอยู่ข้างเสี่ยวยี่ และคุกเข่าลงต่อจักรพรรดิด้วยความกลัว เมื่อจักรพรรดิเห็นผู้บัญชาการจิงเจ้าเขาก็โกรธมากและพูดว่า ผู้บัญชาการจิงเจ้า คุณดูแลเมืองหลวงอย่างไร ทำไมคุณถึงปล่อยให้คนร้ายลอบสังหารเจ้าหญิงหยงหยางได้ เมื่อเขาคิดถึงท่านอาของเขาที่เกือบจะเสียชีวิต ดวงตาของจักรพรรดิก็เหมือนกับมีดที่แทงเข้าไปในตัวจิงเจ้าหยิน ผู้ต่ำต้อยมีความผิดโปรดยกโทษให้กระหม่อมด้วย ผู้บัญชาการจิงเจ้าก้มหัวลงซ้ำและซ้ำเล่าเพื่อสารภาพผิด ด้วยความรู้สึกเศร้าหมองในใจ การเป็นผู้บัญชาการจิงเจ้าอาจเป็นงานที่ยากที่สุดในเมืองหลวง เขาซึ่งเป็นผู้บัญชาการจิงเจ้าไม่ใช่หมอดู แล้วเขาจะรู้ได้อย่างไรว่ามือสังหารจะลอบสังหารเมื่อใดและที่ไหน จักรพรรดิที่เพิ่งแสดงความโกรธ เมื่อเห็นท่าทางหวาดกลัวของจิงเจ้าหยิน เขาก็ลดเสียงลงและพูดว่า ถ้าท่านอาหญิงของฉันไม่พ้นจากอันตรายแล้ว วันนี้ศีรษะคุณคงหลุดไปแล้ว ขอบพระทัยฝ่าบาทสำหรับความกรุณา ผู้บัญชาการจิงเจ้ารีบโค้งคำนับอีกครั้งและถอนหายใจด้วยความโล่งอก ดีที่เจ้าหญิงหยงหยางสบายดี ดูเหมือนว่าชีวิตของเขาจะรอดพ้นชั่วคราว ลุกขึ้น จักรพรรดิโบกมือแล้วพูดอย่างเย็นชา อย่าเพิ่งขอบคุณฉันผู้บัญชาการจิงเจ้า ฉันสั่งให้คุณตามจับฆาตกรทันที แม้ว่าคุณจะขุดดิน3 ฟุตคุณต้องฆ่านักฆ่าให้ฉัน เอาพวกเขาออกมา หากคุณไม่สามารถให้คำอธิบายฉันได้ ฉันจะยังคงลงโทษคุณ พะยะค่ะฝ่าบาท ผู้บัญชาการจิงเจ้าตอบอย่างเร่งรีบ รู้สึกกังวลว่างานนี้อาจไม่ง่ายที่จะจัดการ ความกังวลของผู้บัญชาการจิงเจ้าไม่สามารถซ่อนไว้จากจักรพรรดิได้ และจักรพรรดิก็ไม่เชื่อใจเขาอย่างเต็มที่ เขาหันไปหาเซียวยี่แล้วพูดว่า อายี่คุณเป็นผู้นำกองทหารและมาห้าเมืองให้ทำงานร่วมกับจิงเจ้าฟู่หยินเพื่อติดตามนักฆ่า และให้คุณเดินทางกลับเมืองหลวงทันที กระหม่อมน้อมรับคำบัญชา เซียวยี่คุกเข่าลงเพื่อรับคำสั่ง ในที่สุดผู้บัญชาการจิงเจ้าก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก หากมีซื่อจื่อเจิ้นหนานอยู่เคียงข้าง เขาสามารถจัดการเรื่องต่างๆได้ด้วยตัวเอง ประการแรกเขาจะมีใครสักคนที่จะปรึกษาด้วย และประการที่สองเขาจะมีคนที่ต้องพึ่งพา ถึงถ้าหากไม่พบสิ่งใดเลยเขาก็ยังดีใจที่มีคนร่วมรับผิดชอบด้วย ด้วยความคิดนี้ผู้บัญชาการจิงเจ้ารู้สึกสบายใจมากขึ้น จากนั้นเขาและเซียวยี่ก็ออกจากศาลาฝูโชว เซียวยี่นัดกับผู้บัญชาการจิงเจ้าเพื่อพบกันที่ประตูพระราชวังครึ่งชั่วโมงต่อมา จากนั้นจึงไปที่จิงอยู่ใจก่อน ในจิงอยู่ใจนั้นหนานกงเย่ได้อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าและกินโจ๊กร้อนๆแล้ว แม้ว่าเธอจะยังเหนื่อยอยู่บ้าง แต่เธอก็รู้สึกสบายขึ้นมากแล้ว ทันทีที่เซียวยี่เข้ามาในห้องเขาก็พูดตรงๆอาเย่จักรพรรดิขอให้ฉันกลับไปที่เมืองหลวงทันที เพื่อตรวจสอบการลอบสังหารท่านย่าหยงหยาง ฉันจะเก็บข้าวของและออกเดินทางในครึ่งชั่วโมง หลังจากหยุดชั่วครู่เขาดูเหมือนราวกับว่าเขากำลังมุ่งมั่น อาเย่ฉันจะตามหาคนที่ลอบสังหารท่านย่าหยงหยางให้ได้อย่างแน่นอน ดวงตาของเขาฉายแสงเย็นเฉียบและเจตนาฆ่าออกมาโดยไม่ปิดบัง ฮัวเหมยและหลี่หลีอดไม่ได้ที่จะรู้สึกหนาวในใจและก้มหน้าลง แต่หนานกงเย่ยังคงมองเขาด้วยรอยยิ้มและพูดว่า อายี่ฉันเชื่อคุณ หนานกงเย่มองเงาใต้ตาของเขาอย่างลำบากใจแล้วพูดว่า อายี่ยังมีเวลาฉันจะสั่งคนให้เก็บของให้ ฉันได้เตรียมอ่างอาบน้ำและน้ำร้อนไว้แล้ว คุณอาบน้ำก่อนแล้วค่อยกินให้อิ่มท้อง เซียวยี่พยักหน้าและหนานกงเย่ก็ช่วยเขาเปลี่ยนเสื้อผ้า เมื่อเสียงน้ำในห้องน้ำดังขึ้นเธอก็รีบไปสั่งให้สาวใช้เตรียมอาหาร หลังจากเซียวยี่อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าและทานอาหารเสร็จ ก็ให้ดื่มชาหอมหมื่นลี้หนึ่งถ้วย หนานกงเย่เดินไปส่งเขาที่ทางเข้าลานบ้านและเฝ้าดูเซียวยี่ออกไปในเวลานี้ท้องฟ้าก็กลายเป็นสีขาวแล้ว หนานกงเย่นอนจนสายมาก สาวใช้ทุกคนรู้ว่าเจ้านายของพวกเขาทำงานหนักเมื่อวานนี้ ดังนั้นพวกเขาจึงประพฤติตัวดีและไม่ส่งเสียง หนานกงเย่ลืมตาขึ้นท่ามกลางเสียงนกร้อง หาวอย่างเกียจคร้านและลุกขึ้นนั่งจากเตียง เมื่อได้ยินความเคลื่อนไหวในห้องด้านใน ไปหุยและหลี่หลีก็เปิดม่านแล้วเดินเข้าไปในห้องเพื่อช่วยเธอลุกขึ้นเปลี่ยนเสื้อผ้า เมื่อเธอแต่งตัวและออกจากห้องด้านใน อาหารเช้าร้อนๆก็มาอยู่บนโต๊ะแล้ว ทันทีที่หนานกงเย่หยิบช้อนขึ้นมา เธอก็หยุดมือกลางอากาศ ดูเหมือนเธอจะคิดอะไรบางอย่างได้และพูดว่า ฟาบาทน่าจะกลับเมืองหลวงเร็วๆนี้ ไปหุยหลี่หลีพวกคุณรีบเก็บของเมื่อถึงเวลาจะได้ไม่ยุ่งมาก คราวนี้เธอมาที่วังฤดูร้อนเพื่อหนีความร้อน สาวใช้ในวังเจิ้นหนานก็ใช้รถม้าถึง5 คัน หลังจากอยู่ในวังได้2 เดือน ฮองเฮาและไทเฮาก็ทรงตอบแทนเธอด้วยสิ่งของหลายอย่าง คาดว่าจะต้องใช้รถม้าอีกอย่างน้อย1 คันสำหรับการเดินทางกลับ และจำนวนของคนในจิงอยู่ใจก็ไม่มากนัก ไปหุยและหลี่หลีมองหน้ากันคิดว่าจะทำอะไรก่อนหลัง แม้ว่าซื่อจือจะออกไปก่อนแต่จิงอยู่ใจก็มีชีวิตชีวา บ่ายวันนั้นพระราชโองการของจักรพรรดิแพร่กระจายไปทั่วพระราชวัง10 วันต่อมาจักรพรรดิจะกลับไปยังพระราชวัง